ได้เวลาทดลองเล่นฮีโร่ตัวใหม่อย่างโซล่าแล้วนะทุกคน คืออยากจะบอกว่าคลิปนี้ก็อัดไว้ตั้งแต่ตอนเปิดตัวฮีโร่ตัวใหม่แล้วแต่ว่าเพิ่งได้มาลงนะ ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเป็นคนชอบดองคลิปมากขนาดนี้ เอาไม่เข้าใจเลยจริงๆ คือคนอื่นเนี่ยเขาลงไปตั้งแต่วันแรกๆแล้วใช่ไหมที่ทดลองเล่นน่ะ ฉันนะเพิ่งจะมาลงคลิปวันนี้อะพวกเธอ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันก่อนว่า ตัวนี้ฉันจะแบบว่าสามารถเล่นได้ไหม ความจริง EXP ก็ไม่ใช่แบบเลนที่ฉันเล่นสักเท่าไหร่นะพวกเธอ เพราะงั้นตัวละครที่เปิดมาในเลนนี้ก็แบบก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังไงอ่ะคือเกมนี้อ่ะถ้ามันเป็นเลนที่เราไม่ถนัดนะไม่ว่าจะเปิดตัวตัวไหนมามันก็แบบ มันก็ไม่ค่อยถนัดอยู่ดี แต่ก็จะมาลองเล่นแล้วแมตช์นี้ ฝั่งนั้นก็คือน้องกรีนนีเวียของเราพวกเธอฉันจะสู้ได้ไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วน skill เนี่ยก็ แอบงงๆนะ แต่ก็ดูฉันเล่นก็แบบอาจจะงงๆนะ ก็ ฟาร์มไปก่อนรอให้แบบว่ารอให้ได้เวล4ก่อน แล้วค่อยลองว่าฉันจะกด ulti ทันไหม ก็ตัวนี้ฉันมองนะ ถ้าแบบว่าเรากด ulti ไม่ทันก็คือเข้าไปรับตีนอะใช่ไหม <laughs> พวกเธอ แต่ดูท่าเดินเนี่ยแบบห้าวมากห้าวมาก ห้าวมากพวกเธอ แล้วก็เนี่ย ป่าฝั่งนั้นคืออะไรอลิสเหรอ ตีก็ไม่ค่อยเข้าเนี่ยฉันแบบอุ๊ยฉันแปลงร่างไปแล้วนะแปลงเป็นร่างสายฟ้าแต่ว่า ก็มันก็เก็บไม่ได้อะมันกด ulti ไม่ได้อะพวกเธอ อาจจะยังงงๆอยู่นะยังไงอะ แต่ก็เดี๋ยวฟาร์มไปก่อนรอดูแล้วกับกรีนิเวียที่เล่นอย่างวิบวับกระโดดหลบไปมาเนี่ยฉันจะไหวไหม แต่ท่าเดินพวกเธอท่าเดินของโซล่าคือแบบห้าวมากนี่นะหรือคือร่างของลูฟี่ในอนาคต ชัวร์แล้วใช่ไหมว่าจะ collab กับวันพีซน่ะ ซึ่งหลายคนก็แบบ confirm แล้วนะแต่ฉันยังไม่ confirm ฉันจะไม่ confirm อะไรทั้งนั้นจนกว่าเกมจะออกมาประกาศนะ <laughs> ไม่คาดเดาแล้วก็ไม่ confirm นะน้องกรีนก็มีแบบว่าความกลัวนิดๆหรือเปล่า <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฉันเลยเพราะว่าฉันก็เล่นไม่เป็นไอ้ตัวนี้น่ะ เนี่ยก็คือแบบตาแรกที่หยิบลงเลยนะ หยิบลงแล้วก็อัดคลิปทันทีคือฉันอยากจะบอกทุกคนว่าคือฉันอะอัดคลิปไว้เยอะมากเลยนะคลิปที่ฉันเล่นหรือว่าคลิปที่แบบเปิดตัว skin ใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่มีเวลาตัดสักทีก็ไม่รู้ว่าฉัน ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นคนชอบดองคลิปไม่ตัดอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็งงแบบ งงตัวเองมากอะ อยากจะเป็นคนที่แบบว่าอัดแล้วตัดเลย แล้วก็อัพคลิปเลย ก็น่าจะดี แต่ก็นั่นแหละ ยิ่งแบบช่วงเนี้ยติดซีรีส์พวกเธอ ติดซีรีส์แล้วก็ติดนิยายด้วย เวลาส่วนใหญ่ก็เลยแบบว่าทุ่มไปให้แบบว่าสิ่งที่ติดอยู่ตอนนี้นะ ถ้าเล่นเกมก็เล่นยาวไปเลยอะอย่างเช่นแบบว่า ถ้าเล่นคืนนี้ใช่ไหม ก็แบบบางทีก็แบบเช้าของอีกวันน่ะ ทำไปได้นะ คือฉันแบบงงมาก ทำไปได้แล้วเนี่ยอะไรแบบเข้าไปไฟพวกเธอ อาจจะแบบว่าพูดไม่ตรงกับเกมเท่าไหร่นะ อาจจะเล่าเรื่องของตัวเองไปบ้าง ก็นั่นแหละพวกเธอ แต่ป้อมฉันแตกไปแล้ว ทำไม ฉันแบบไปช่วยเพื่อนแค่แป๊บเดียวที่เลนกลางป้อมฉันแตกไปแล้วเหรอ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ คือฉันต้องไปเอาป้อมคืนก่อนหรือเปล่า หรือว่าฉันควรจะลงไปช่วยเพื่อนด้านล่างดี งั้นฉันก็ขอดันป้อมก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าป้อมเราแตกไปแล้วไง เราก็ต้องเอาคืนบ้าง มันจะได้เท่าๆกันนะ ไม่งั้นเลนฝั่งเรามันก็จะแพ้ไง โอเค ได้ป้อมคืนมาแล้ว แต่รู้สึกเหมือนว่าทีมฝั่งฉันน่ะจะได้คิวเยอะกว่าใช่ไหม รวยกว่าแล้วเนี่ย ฉันโดดเข้ามาทำไม โดดเข้ามาหาอลิสแล้วเลือดจะหมดไหม อุ๊ยเธอ อุ๊ยไม่ได้อ่ะ อลิสมันหนีเก่งอ่ะพวกเธอ เป็นตัวที่น่ารำคาญตัวหนึ่งนะ เลือดไม่ลด แล้วก็แบบหนีเก่งมาก แล้วก็ เข้าถึงตัวเราก็เร็วมาก เธอฉันว่าแบบโซล่า ถ้าเจอแบบคาเลอาก็ไหวหรือเปล่า ใครที่ตอนนี้แบบว่าเป็นเมนโซล่าบ้างแล้วอะคือโดน ulti ของคาเลอารวบเข้าไปก็แบบสมมุติว่าเรากำลังแปลงร่างอยู่ใช่ไหม แล้วกำลังจะกด ulti เราก็จะเสีย ulti ฟรีๆหรือเปล่า อันนี้ตามความคิดของฉันนะ แต่ก็ไม่แน่ใจ อุ๊ย แต่ฉันก็เก็บมาได้ด้วยการลุม การลุมมันคืองานอันถนัดของเรา เราไม่ถนัด1-1นะคะ เราถนัดแบบว่าหมารอบกัด <laughs> ถนัดแบบว่าลุมเป็นฝูงนะจ๊ะ ฉันเพิ่งเล่นตาแรกไง ฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าฉันจะแบบ1-1ได้ไหม ตัวที่ฉันกล้า1-1สำหรับเลน EXP นะ ก็มีตัวเดียวก็คือน้อง CC แค่นั้นเลย ส่วนตัวอื่นก็ฉัน ไม่ถนัดนะ แต่ทีมเราก็ได้เปรียบนะ ฉันก็เล่น ชิลๆแล้วอะ เพราะว่าแบบเพื่อนในทีมแบกมาก ขอแค่เราไม่เข้าไปแจกแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วปะ น่าจะชนะได้แล้วเนี่ย เธอ ได้ไหม ได้ไหม อลิส อลิสจะตุยไหม เฮ้ย ไม่ตุย ulti ไม่โดนพวกเธอ ก็นั่นแหละมันเป็นการเล่นครั้งแรกนะ เราก็ยังกะระยะไม่ถูกอะ่ะ มันต้องอย่างนี้ป้าแปลงร่างแล้วก็กด skill 2เข้าไปแล้วก็ skill 1หรือว่าแปลงร่าง 2 2 1 แล้วก็ ulti แบบนี้หรือเปล่า ถ้าจำ skill ฉันก็จะชอบจำเป็นตัวเลขแบบนี้นะ จะนับแบบว่า skill 1 2 3 ถ้าตัวที่มีแบบ4 skill ก็จะยากหน่อย เฮ้ยเธออลิส อลิสแล้วมาตามฉันทำไมช่วยด้วย พี่อารุกะช่วยด้วย เธอดูดิ สองคนลุมยังรอดไปได้อ่ะ เอ้ย แบนได้แบนนะอลิสน่ะ เนี่ย หนีเก่งมากเลยอ่ะ มา เดี๋ยวเอาน้องกวีนิเวียนะ เราจะได้ไหม จะได้ไหม จะได้ไหม โอเค อารุกาเก็บไปแล้ว ฉันเพิ่ง kill ไปได้แค่1ตัวเองอะพวกเธอ อันนี้สารภาพตามตรงเลยนะว่ามันก็เป็นตัวที่เล่นสนุกนะ แต่ยังไม่ค่อยเข้ามือฉันสักเท่าไหร่ เดี๋ยวแบบว่าเล่นจบแมตช์นี้แล้วฉันก็แบบต้องไปศึกษาก่อนว่าแบบว่ามันเข้า fight ยังไง เนี่ย แล้วก็ ulti ไม่โดนด้วย ก็หนีเก่งเกิน หนีเก่งเกิน แต่ก็เก็บคาเลอามาได้ โอเค จะเอาหลอดไหม เอาไหม เอาหรือเปล่า ทามัส เฮ้ย แต่พวกเธอดูสกอร์ 23-8 ใช่ไหม เราก็น่าจะเล่นสบายแล้วแหละ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะ เพราะว่าเกมนี้อ่ะ ถ้าเราแพ้ fight สุดท้ายแบบช่วง late game อ่ะ ก็มีโอกาสที่ทีมนั้นจะกลับมาชนะได้ ซึ่งช่วงท้ายๆก็ต้องแบบว่าต้องระวังนิดนึง อย่าเพิ่งตุยกันหมด เพราะว่าฉันโดนมาหลายครั้งแล้ว เกมนำอยู่ดีๆ สุดท้ายแบบแพ้ได้ไง แพ้แบบงงมาก แล้วช่วงนี้แบบ re-rank ใหม่ด้วยใช่ไหมพวกเธอ แล้วฉันน่ะเล่นไปหลายตามาก แต่ฉันก็ยังไม่รอดพ้นจาก epic ไปได้ คือโซโล่ยากมากพวกเธอยิ่งแบบว่าเวลในเกมเราสูงนะ ถ้าเวลน้อยๆอ่ะ ฉันมองว่าโซโล่ยังจะง่ายอยู่ อย่างเช่น ผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่อย่างเงี้ย เวลยังไม่เยอะอ่ะ ระบบมันก็จะจับให้ไปแบบว่าเจอกับคนที่แบบเวลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันก็ยังถึงจะมองว่ามันจะจับไปโดนแบบว่าพวก100ดาวอะไรหลายคนที่จะเจอใช่ไหม แต่ส่วนมากมันก็จะจับให้อยู่ในแบบว่าเวลเดียวกันสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ไต่ rank ค่อนข้างง่ายนะ ขึ้นเทพค่อนข้างเร็วด้วยการโซโล่นะพวกเธอ แต่พอแบบเวลในเกมมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นน่ะ มันก็ยิ่งยาก เราจะสุ่มไปเจอแต่คนเก่งๆ แล้วก็ทีมฝั่งเราระบบมันก็จะแบบมี Dark System ที่จะเอาคนที่ rank ต่ำกว่าเรา ไม่เชื่อพวกเธอไปลองกดดูว่าแมตช์ไหนที่พวกเธอแพ้บ่อยๆอ่ะ แล้วพวกเธอไปกดแบบว่าไปกดดูอะว่าคนร่วมทีมอ่ะ rank เขาอยู่ที่ rank ไหน ซึ่งเป็น rank ที่ต่ำกว่าเรามากๆ อย่างน้อยจะมี1หรือ2คน หรือไม่ก็3คน ที่บางคนน่ะ rank เขาอะยังไม่เคยขึ้นเทพเลยสักคน แล้วก็แบบจับให้มาอยู่ในทีมของเราอะ อันนี้เราก็ไม่ได้โทษผู้เล่นนะ คือแบบบางคนเขาก็พยายามเต็มที่เขาแล้วอะแต่เขาก็เล่นได้แค่นั้นน่ะ นั่นแหละ คือสาเหตุของการแพ้บ่อยๆ แล้วเราก็ไปกดดูประวัติทีมฝั่งตรงข้ามใช่ไหม สมมุติเราเล่นจบแมตช์ไปแล้วเราสามารถดูย้อนหลังได้ว่า เขาอยู่ rank ไหน rank ไหนอะ อันนี้แบบ rank Epic ใช่ไหมที่กำลังเล่นอยู่ตอนนี้อะ แล้วแมตช์ไหนที่ฉันแบบว่าแพ้บ่อยอะ ฉันก็จะกดเข้าไปดูแบบว่าเพื่อนร่วมทีมอะมันอยู่ rank ไหนวะ คือบางคนเนี่ยอยู่ Grandmaster พวกเธอคืออะไร แล้วฉันแบบเฮ้ยระบบแบบคนมันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ คน rank Epic อะ ซึ่งมัน re-rank คนก็น่าจะอยู่ rank นี้เยอะใช่ไหม แต่ทำไมถึงจับแบบ Grandmaster มาอยู่ rank Epic ที่เรากำลังเล่นอยู่ คืองงมาก Grandmaster มันแบบเป็น rank ที่แบบว่าเพิ่งจะผ่านจากการเล่นกับบอทขึ้นมาเองนะ อ่ะแล้วเนี่ยก็ไม่พูดถึงเกมเลยพวกเธอ ในที่สุดก็ชนะไปได้นะจ๊ะ เนี่ยก็คือประมาณนี้นะสำหรับการแบบว่า ลองเล่นโซล่าของฉันเป็นครั้งแรกสำหรับฉันก็มองว่ามันเป็นตัวที่เล่นสนุกนะ สาย EXP น่าจะชอบ แต่สำหรับฉันก็อาจจะลองเล่นไปสัก 2-3 ตาก่อน เพราะตอนนี้ยังแบบไม่เข้ามือเท่าไหร่